ก่อนอื่นนะครับ ขอเรียนเชิญพี่น้องที่จะร้องเพลงนมัสการสรรเสริญพระเจ้าก่อนนะครับเชิญครับ
ข้าปฏิบัติพระผู้ช่วยด้วยทรงพระชนเป็นอยู่ ข้ารู้ว่าพระองค์ทรงมีชีวิตเป็นอยู่เรื่อยไป ข้าเห็นพระคุณพระเยซูได้ยินเสียงหนุนนำใจ เมื่อข้ามีความทุกข์ครั้งใด พระองค์อยู่ใกล้ ผู้เป็นผู้เป็นคือองค์พระเยซูเจ้า ทรงเดินและตรัสสถิตกับเราทรงนำทางแคบชีวิตทรงเป็นทรงพลี ประทานชีวิตนิรันดร์ ท่านถามว่าข้ารู้ได้อย่างไร ข้ารู้ เพราะอยู่ ในใจ และไปในโลกล้อมรอบข้าพระองค์ทรงคุ้มครองอยู่ แม้ข้าจะเหนื่อยแสนเมื่อยล้าแต่ข้าไม่ยอมท้อถอย ข้ารู้พระองค์ทรงนำหน้าตามทางชีวาน้อยใหญ่ พระเยซูจะเสด็จมาในวันสุดท้ายผู้เป็นผู้เป็นคือองค์พระเยซูเจ้า ทรงเดินและตรัสสถิตกับเราทรงนำทางแค่ชีวิตทรงเป็นทรงพลี ประทานชีวิตนิรันดร์ ท่านถามว่าข้ารู้ได้อย่างไร ข้ารู้ เพราะอยู่ ในใจ ชื่นใจยินดีโอคริสเตียนจงเพียรร้องเพลงสรรเสริญ สรรเสริญว่าฮาเลลูยาแด่พระเยซูผู้ไทย ทรงเป็นความหวังของผู้หาเมตตาแก่คนทั่วไป ไม่มีใครเหมือนพระเยซู พระผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เป็นผู้เป็นคือองค์พระเยซูเจ้า ทรงเดินและตรัสสถิตกับเราทรงนำทางแคบชีวิตทรงเป็นทรงพลี ประทานชีวิตนิรันดร์ ท่าน ถามว่าข้ารู้ได้อย่างไร ข้ารู้ เพราะอยู่ ในใจ
ต้องขอบคุณพระเจ้า พวกเรา ช่วงที่เราอยู่กับโควิดนะครับ ผมเชื่อแน่ว่าพวกเราได้มีโอกาสที่จะเข้าไปใน เว็บไซต์ แล้วก็เข้าไปฟังคำเทศนาของหลายๆโบสถ์นะครับ อยากจะอยากจะยกตัวอย่างให้ฟัง เมื่อเช้านี้ผมเพิ่งฟังข่าวข่าวหนึ่งครับ ก็คือมี อาจารย์ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับ เขาก็ทำวิจัย หลายปีมาแล้ว ปรากฏว่าวิจัยฉบับนั้นนะครับ มี ผ่านมาหลายปีเนี่ยมีคนอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นฝ่ายที่ว่าไม่เห็นด้วยกับงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเขาไปตรวจสอบว่า เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นสำหรับงานวิจัยชิ้นแรกนี่นะครับ ปรากฏว่าเขาไปตรวจสอบแหล่งอ้างอิงเนี่ยนะฮะ แหล่งอ้างอิงที่อ้างอิงว่าเนี่ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาในประวัติศาสตร์เมื่อหลายสิบปีที่แล้วเนี่ยประมาณ หกเจ็ดสิบ ปีที่แล้วเนี่ยมันไม่จริงเลย มันไม่เกิดขึ้นเลย แต่ว่าวิทยานิพนธ์ฉบับนั้นเนี่ยถูกทำออกมาเรียบร้อย นะครับก็เลยถูกฟ้องพวกเรารู้ข่าวนี้ไหม รู้นะถูกฟ้องนะครับไม่ว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนพวกเราทุกคนก็คือว่า เราเองนั้นจะต้อง รู้แน่ว่าสิ่งที่เราเชื่อนั้นคืออะไร นะครับเวลาที่เราไปเจอข้อมูลใหม่ๆนะครับเราต้องปกป้องความเชื่อของเราได้ถ้าเรารู้ว่าข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ตรงกับที่เราเคยเชื่อมาก่อน มันไม่ตรงกับที่อาจารย์ในโบสถ์ของเราเนี่ยเคยสอนมาก่อนเวลาที่เราเปิดไปในอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube โบสถ์ไหนโบสถ์ไหนก็แล้วแต่เนี่ยพวกเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าโบสถ์เนี่ยเขาเชื่อแบบไหน นะครับจนกว่าจะมาถามอาจารย์เที่ยงจนกว่าจะมาถามอาจารย์ต่างๆที่ได้รู้จักและก็มีความกว้างขวางในวงการนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือคำเตือนสติพวกเรานะครับเวลาที่เราเข้าไปฟังคำเทศนาเนี่ยนะครับเดี๋ยวพอยิ่งพวกที่เป็นไฟนะครับพวกที่เป็นอะไรที่เข้ามาแล้วเนี่ยจะสร้างประสบการณ์ใหม่ๆพวกนี้เราต้องระวัง ในเช้าวันนี้นะครับขอบคุณพระเจ้าที่ ได้มีโอกาสมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในแผนการของพระเจ้า สิ่งนั้นเรียกว่าการทรงไถ่ เราเรียกว่า redemption นะครับ redemption เนี่ยมาจาก verb ก็คือคำกริยาที่ว่า redeem R E D E E M redeem ที่แปลว่าไถ่นะครับ แล้วผู้ไถ่ นะครับเรียกว่า redeemer redeemer คือพระผู้ไถ่ก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา นะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยอยากจะถามด้วยคำถามหกข้อดังต่อไปนี้ข้อแรกนะครับ ในชีวิตของเราเนี่ย เราคิดถึงการพิพากษา บ่อยแค่ไหน การพิพากษาตรงนี้นะครับมันจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราจากโลกนี้ไปแล้ว ถ้าเราพูดถึงเรื่องการพิพากษานะครับมีสองระดับ นะจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ การพิพากษาสำหรับคนที่เชื่อกับคนที่ไม่เชื่อ คนที่เชื่อนะครับก็จะถูกเรียกว่า ประทานบำเหน็จพิจารณาบำเหน็จหรือปูนบำเหน็จนั่นคือการพิพากษาอย่างหนึ่ง นะครับเฉพาะคนที่เชื่อเท่านั้นก็คือหมายถึงพวกเราเนี่ยที่เชื่อพระเจ้าว่าบังเกิดใหม่เราจะได้รับการปูนบำเหน็จนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่เชื่อเนี่ย จะรับการพิพากษา พิพากษาตรงนี้คืออะไรครับพิพากษาเพื่อที่เขาจะได้รับโทษนิรันดร์ นะพิพากษาเนี่ยมีสองแบบนะครับทีนี้ถ้าเราคิดถึงว่าพิพากษาเนี่ยเราจะเจออะไร ผมถามพวกเราว่าเราคิดว่าเราเจอพิพากษาแบบไหนครับ พิพากษาแบบผู้เชื่อหรือพิพากษาแบบ ยังไม่เชื่อ เรามั่นใจในความรอดของเราไหม เรามั่นใจว่าเราเป็นลูกพระเจ้าจริงๆหรือเปล่า เรามั่นใจว่าเราบังเกิดใหม่แล้วหรือยัง นะครับซึ่งเป็นคำถามที่เราต้องถามตัวเองเสมอว่าเอ๊ะเรามีชีวิตที่บังเกิดใหม่เรื่องจริงนะ เรามั่นใจในความรอดที่เรามีอยู่จริงนะ เราไว้วางใจพระเยซูตัดสินใจติดตามพระเยซูตลอดไปนะ เราเป็นสาวกพระเยซูจริงไหมเนี่ยครับคือสิ่งที่มีผลต่อการพิพากษา ถ้าเรา ไม่อยากที่จะรับการพิพากษาร่วมกันกับคนที่ไม่เชื่อนะครับเราต้องบังเกิดใหม่เราต้องเอาจริงเอาจังกับพระเจ้านะครับเราต้องแน่ใจมั่นใจในความรอดของเรานะครับนี่เป็นประการแรกนะครับคำถามข้อที่สอง เรารู้สึกอย่างไงเมื่อรู้ว่าพระบิดาในสวรรค์ของเราผู้ทรงรักเรานะ พระองค์จะทรงเป็นผู้พิพากษาของเรา รู้สึกว่าผู้พิพากษานะ friendly ไหมตอนนี้เราเรามีศาลใช่ไหมเรามีปัญหาเรื่องของศาลกับวัยรุ่นเยอะแยะมากมายใช่ไหม เรารู้สึกว่าผู้พิพากษาของเราเนี่ย friendly ไหม friendly คือว่าเฮ้ยคุณพ่อของเราบนสวรรค์เนี่ย พระองค์เป็นผู้พิพากษาเรา นะครับเรารู้สึกว่าโอเคนั่นคือการให้รางวัล ไม่ใช่ไม่เหมือนกันเนอะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเกรงกลัวผู้พิพากษาเรารู้ว่าผู้พิพากษาคนเนี้ยยุติธรรมมากเลย แล้วเรากลัว เรากลัวเพราะอะไรครับ เรากลัวเพราะว่าเรายังไม่มั่นใจว่าเราจะถูกพิพากษาแบบไหนใช่ไหมครับนะ ประการที่สามครับหัวข้อที่สาม คุณพอใจกับการเมืองสังคมศาสนาประเพณีในทุกวันนี้หรือไม่ สิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นการเมืองศาสนาสังคมต่างๆนะ เราพอใจไหม เราจะมีส่วนในการที่จะแก้ไขปรับปรุงอะไรไหม และตรงนี้นะครับมันจะส่งผลกระทบกับชีวิตประจำวันของเราวิธีคิดของเราหลักคิดของเรา mindset ของเรา ตรงนี้สำคัญมากเลย เรากำลังอยู่ในช่วง young professional นะครับคำถามต่อไปก็คือว่าเราสะสมทรัพย์สมบัติในสวรรค์แล้วหรือยัง นะเราสะสมทรัพย์สมบัติในสวรรค์แล้วหรือยังนี่คือข้อที่สี่ ถ้าเราคิดว่าเรากำลังสะสมทรัพย์สมบัติในสวรรค์เนี่ยนะครับข้อที่สี่ครับ เรารับใช้ ไปทำไม เราพระเยซูบอกว่าการสะสมทรัพย์สมบัติในสวรรค์นี่คือการทำอะไรครับคือการเชื่อฟังพระเยซู การที่เราทำงาน นะครับเราเอาเงินของเราเนี่ยลงทุนเข้าไปถวายบนแผ่นดินสวรรค์ เรากำลังหาทรัพย์สมบัติที่มันสูญหายไปได้ขโมยขุดลักไปได้ เรากำลังหาอะไรอยู่ในโลกนี้ นะครับ เรามารับใช้พระเจ้าเรารับใช้ไปทำไม นะครับ นั่นคือคำถามข้อที่สี่คำถามข้อที่ห้าครับ เราดำเนินชีวิตด้วยความเคารพยำเกรงพระเจ้าหรือไม่ ทุกวันนี้นะครับการกระทำของเราความคิดของเราคำพูดของเรา เรายำเกรงพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนครับ และคำถามข้อสุดท้าย รู้ไหมครับว่าราคาที่พระเจ้าใช้ ในการไถ่ถอนเราในการไถ่คืออะไรรู้ไหมครับ นะครับในเช้าวันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าการทรงไถ่นั้นเกี่ยวข้องกับ เรื่องใหญ่ๆสามเรื่องต่อไปนี้คือหนึ่งเรื่องของการพิพากษาเพื่อที่พูดแล้วนะครับ พูดไปแล้วนะครับการพิพากษาเนี่ยสำคัญเรื่องใหญ่ๆคือหนึ่ง การพิพากษาสองคือราคาที่พระเจ้าใช้ในการไถ่ถอนเรา และสามคือ มันมีผลนิรันดร์ การไถ่ถอนที่มาถึงพวกเรานี่นะครับมีผลนิรันดร์ นะครับเอาละทีนี้เราจะมาดูพระวจนะของพระเจ้านะครับเพื่อที่จะตอบคำถามเหล่านี้เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องการไถ่ถอนที่มีความสำคัญมากในแผนงานของพระเจ้า พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับมีอยู่ทั้งหมดห้าข้อหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ย น่าแปลกนะครับ ในภาษากรีกนะครับมันเป็นประโยคเดียวต่อกันยาวมากเลยเป็นประโยคเดียวนะครับนั่นหมายความว่ามีไอเดียมีแนวความคิดเดียวเท่านั้นเองก็คือว่าการทรงไถ่ นะครับ redemption เพราะว่า ท่านอาจารย์เปาโลเนี่ย ท่านเป็นคนที่มีความความรู้ความสามารถในเชิงภาษาศาสตร์เยอะ เวลาที่ เขียนจดหมายนี่นะครับโดยลักษณะของภาษากรีกเนี่ยมันมีคำเชื่อมมันมีบุพบทมันมีคำที่ สามารถที่จะใช้ยาวๆได้นะครับเพื่อที่จะติดตามความคิด ของผู้เขียน นะครับเหมือนเราสมัยเนี่ยเราเขียนเป็นย่อหน้าย่อหน้าย่อหน้าใช่ไหมครับสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เขียนย่อหน้า นะครับเขาเขียนเรียงเป็นพืชเลยแต่ว่าย่อหน้าเนี่ยมันซ่อนอยู่ในตัวประโยคประโยคเดียวเท่านั้นเองก็คือย่อหน้านี่แหละครับ นะครับเมื่อเราเข้าใจตรงนี้นะอยากจะเชิญชวนพวกเราได้อ่านพร้อมๆกันนะครับหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดซึ่งเป็นประโยคเดียว นะครับในห้าข้อนี้อ่านพร้อมกันครับหนึ่ง สอง สาม ผู้พิพากษาอย่างไม่มีอคติตามการกระทำของแต่ละคน พวกท่านก็จงดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงในเวลาที่พวกท่านอยู่ในโลกนี้ พวกท่านรู้ว่าพวกท่านได้รับการไถ่ออกจากการดำเนินชีวิตที่ไร้สาระ ซึ่งตกทอดมาจากบรรพบุรุษของพวกท่าน ไม่ใช่ไถ่ด้วยสิ่งที่เสื่อมสลายได้เช่นเงินหรือทอง แต่ด้วยพระโลหิตนั้นค่าของพระคริสต์ ดังเลือดลูกแกะที่ไร้ตำหนิและไร้จุดด่างพร้อย พระคริสต์ทรงถูกกำหนดไว้ก่อนทรงสร้างโลก แต่ทรงปรากฏพระองค์ในวาระสุดท้ายนี้เพื่อพวกท่าน โดยทางพระองค์พวกท่านจึงวางใจในพระเจ้า ผู้ทรงให้พระคริสต์เป็นขึ้นจากตาย และประทานพระสิริแก่พระองค์ เพื่อให้ความเชื่อและความหวังของพวกท่านอยู่ในพระเจ้า ให้ร่วมใจอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าทูลขอการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะ เคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางข้าพงทั้งหลาย ประทานสติปัญญาความเข้าใจ ให้พระวจนะของพระองค์ในวันนี้ จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิต และตอกย้ำความเชื่อของข้าพงทั้งหลาย และความหวังใจของข้าพงทั้งหลายหลังจากที่ทั้งหลายจากโลกนี้ไป ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพา พวกเราในการที่จะ อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าตลอดไป กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คำเทศนาวันนี้นะครับมันยาวแต่ผมจะพยายามให้สั้นๆ ให้เราเห็นถึงหัวใจของการทรงไถ่เพราะว่าการทรงไถ่เนี่ยเป็นแผนการที่พระเจ้าตั้งไว้ตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลก คำถามก็คือว่าอาจจะมีคนถามว่าเอ๊ะทำไมพระเจ้าวางวางไว้ตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลกเนี่ยขณะที่อาดัมยังไม่ทำบาปเลยพระเจ้าก็คิดถึงการไถ่แล้วเหรอ นะครับคำตอบง่ายๆครับก็คือว่า ไอ้ลำดับเหตุการณ์เวลาต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะครับ มันอยู่ภายใต้ อิทธิพลของเวลา ถูกไหมครับนะอิทธิพลของเวลา เวลามันก็คือเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยเขาเรียกว่า chronologically ก็คือว่า chronology chronologically ก็คือว่า วินาทีเดินก็เดินตึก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 ไปเรื่อย เดินเป็นพันปีนะครับหลายพันปีผ่านไปนะครับนั่นคือเวลาที่มันเดินไปเวลามันเดินไปข้างหน้ามันไม่เคยเดินถอยหลัง นะครับนี่คือธรรมชาติของเวลา แต่ว่าในพระเจ้าเนี่ย ไม่มีมิติของเวลา พระเจ้าสามารถเคลื่อนไปเคลื่อนมาเคลื่อนไปเคลื่อนมาได้ในมิติของเวลา นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่อาจเข้าใจได้เพราะว่าเราอยู่ภายใต้มิติของเวลาแต่พระเจ้าเนี่ยอยู่เหนือมิติของเวลา เพราะฉะนั้นคำพยากรณ์ต่างๆในพระคัมภีร์นะครับ ผู้พยากรณ์เนี่ยเขามองไปข้างหน้าเขาเห็นภาพที่พระเจ้าเปิดเผยให้เขารู้แต่เขาไม่รู้หรอกครับว่า มันจะเกิด ยังไงแล้วก็มีอะไรขั้นกลางมั่งนะครับเขารู้เพียงแต่ว่ามันจะเกิดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ มียังเข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในขณะที่พระเจ้าเนี่ยไม่อยู่ภายใต้มิติของเวลาเนี่ยนะครับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย นะครับไม่ว่าอาดัมจะทำบาปพระเยซูมาบังเกิดพระเยซูเป็นที่แห่งความตายพระเยซูกลับมาครั้งที่สองเนี่ย ในพระเจ้าในพระเจ้านะครับ มันสามารถ กลายเป็น วงกลมได้แทนที่จะเป็นเส้น แทนที่เป็นไทม์ไลน์ นะครับมันกลายเป็นวงกลมนี่คือเวลา ในพระเจ้าเนื่องไหมเนื่องจากพระเจ้าไม่มีเวลาเพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจตรงนี้นะครับในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่า ในข้อที่หัวข้อแรกนะครับ การทรงไถ่เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการพิพากษา คนที่ไม่เชื่อพระเจ้านะครับเขาจะถูกพิพากษาด้วยความบาปของเขา แต่เราที่เชื่อพระเจ้าเนี่ย เราถูกพิพากษา และว่าปูนบำเหน็จก็แล้วกันนะนะพอเรียกเรียกพิพากษาปุ๊บเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเออมันจะเหมือนกันแต่ใช้คำว่าปูนบำเหน็จให้รางวัล นะครับ ในชีวิตของพวกเราที่เกิดเกิดบังเกิดใหม่แล้วเนี่ย ผมถามว่ามีความบาปอะไรไหม ที่เราต่อสู้ อยู่ ผมเชื่อว่ามีทุกคนนะครับเรามีบาปบางอย่างเนี่ยที่เราทำมันจนเป็นนิสัยแล้ว เราต่อสู้กับมันนะเพราะว่าเราอยาก ธรรมชาติของเราไม่ใช่เป็นธรรมชาติที่ทำบาปนะครับ เราไม่ได้เป็นคนที่ปกติทำบาปชอบทำบาปไม่ใช่ เพราะเราถูกเปลี่ยนมาแล้วถูกเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่อยากทำบาป แต่ว่าหลายครั้งที่เราก็พลาดไปแล้วเราทำบาป ไอ้สิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่เราต่อสู้กับมัน แต่เราชนะได้โดยอะไรครับโดยพึ่งพาในกำลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามีบาปอะไรที่ยังเรายังทำอยู่เป็นประจำมีบาปอะไรไหมครับที่คุณยังทำอยู่เป็นประจำ ที่คุณต้องต่อสู้ ตรงนี้แหละ มันจะกระทบกับการปูนบำเหน็จในอนาคตของเราพี่น้องจำไว้นะครับมันจะกระทบกับการปูนบำเหน็จในอนาคตของเรา แต่ พระเจ้าประทานทางออก พระเจ้าประทานทางออกคือ รู้ไหมครับว่า นิสัย ที่สำคัญหรือบุคลิกลักษณะที่สำคัญ อย่างหนึ่งของคนที่เป็นคริสเตียนแล้ว เขานะครับมีนิสัยในการที่เขาจะกลับใจใหม่ กลับใจใหม่จากบาปที่ กำลังต่อสู้อยู่ กลับใจใหม่จากบาปที่เราพยายามที่จะ ที่จะเอาชนะมันแต่เราก็ยังแพ้มันอยู่ นิสัยของการกลับใจใหม่นี่แหละครับจะเป็นทางออก การกลับใจใหม่เหมือนกับเป็นเหรียญนะครับเหรียญสองด้าน เหรียญด้านหนึ่งคืออะไรครับคือเสียใจ เวลาที่เราจะกลับใจใหม่นะ คุณเสียใจอ่ะ เพราะอะไรครับเสียใจที่ทำผิดกับพระเจ้าเสียใจที่ทำบาป เราเป็นอย่างนั้นไหม นี่คือเหรียญด้านด้านหนึ่ง แต่เหรียญอีกด้านหนึ่งเนี่ยเวลาที่เราเสียใจแล้วนะครับ เราต้องกลับใจในแง่ที่ว่า ต้องหันไปหาพระเจ้า เราต้องมุ่งมองที่พระเจ้าถ้าเราไม่มุ่งมองพระเจ้าไม่มองที่พระเจ้าและหันกลับไปหาพระเจ้ามีท่าทีที่จะเชื่อฟังพระเจ้า มันยังเป็นการกลับใจที่ไม่สมบูรณ์นะครับ มันเป็นการกลับใจที่ไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้น เราไม่ใช่เหมือนกับคนที่ เขาชอบพูดว่าเมื่อพวกคริสต์เนี่ยดีจังเลย เวลาทำบาปก็สารภาพบาปแก้บาปได้แล้วก็หายกันแล้วไปทำบาปใหม่ ไม่ใช่นะครับ การที่เราทำบาปพลาดแล้วพลาดอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ย มันก็ทำให้เราต้องนั่งคิดดูว่าจริงๆแล้วเรากลับใจจริงหรือเปล่านะครับ เรากลับใจจริงหรือเปล่าเราเสียใจในสิ่งที่เราทำหรือเปล่า เรื่องแค่นิดๆหน่อยๆแล้วเราก็ไปทำอีกมันไม่ใช่นะครับคือการกลับใจเนี่ยคือเสียใจ ในสิ่งที่ทำ แล้วอีกด้านหนึ่งคือหันไปหา พระเจ้าหันที่จะตั้งใจจะเชื่อฟังพระเจ้ามองดูที่พระเยซู อันนี้อย่าลืมนะครับความบาปที่เราทำมันกระทบกับการพิพากษาที่จะมาถึง นะครับ ขอภาพถัดไปครับ นอกจากความบาปที่เราทำนะครับ พระคัมภีร์ข้อนี้ทำให้เราเห็นอีกประการหนึ่ง ที่จะกระทบกับการพิพากษาเราอ่านพร้อมกันดีไหมครับหนึ่ง สอง สาม บนรากนั้นถ้าใครจะก่อขึ้นด้วยทองคำเงินและเพชรพลอย ไม้หญ้าแห้งหรือฟาง การงานของแต่ละคนก็จะปรากฏให้เห็น เพราะวันพิพากษานั้นจะสำแดงให้เห็นคือ จะถูกเผยให้เห็นด้วยไฟ และไฟนั้นจะพิสูจน์ว่าการงานของแต่ละคนเป็นอย่างไร ถ้าการงานของใครที่ก่อขึ้นทนอยู่ได้ คนนั้นก็จะได้บำเหน็จ ถ้าการงานของใครที่ถูกเผาไหม้ไปคนนั้นก็จะได้รับความสูญเสีย ส่วนตัวของเขาเองจะรอดแต่เหมือนดังรอดจากไฟอันนี้คือ ประการที่สองที่เกี่ยวข้องกับการพิพากษาแล้วก็โยงไปถึงการทรงไถ่ผมบอกแล้วว่าการทรงไถ่นั้นเกี่ยวข้องกับการพิพากษาใช่ไหมครับ การพิพากษาเนี่ยมันโยงมาถึงความบาปของเรามันจะกระทบความบาปของเราเนี่ยจะกระทบการพิพากษา นะครับแต่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คืองานของเรางานรับใช้ของเรา เหมือนกับคำถามนะครับที่ ที่เมื่อสักครู่นี้ตอนต้นเนี่ยถามไปว่า รับใช้ ไปทำไม นะเรารับใช้อะไรอยู่ ทุกวันนี้เนี่ยมองชีวิตของพวกเราหลายคนนะครับเวลาที่เราเล่นดนตรีหรือว่านำนมัสการหรือรับใช้ในกลุ่มแคร์กลุ่มเซลล์เนี่ยนะครับ เรารับใช้เนี่ย งานรับใช้มีสองชนิด นะครับ ขึ้นอยู่กับทัศนคติ ขึ้นอยู่กับ สิ่งที่อยู่ในเรียกว่าแรงจูงใจของเรา พระคัมภีร์บอกว่ามีสองชนิดชนิดแรกก็เรียกว่าทองคำเงินและเพชรพลอย ทองคำเงินและเพชรพลอยอันนี้คืออะไรครับ คือเป็นสสารที่มีค่า แล้วก็ จะรอดจากไฟแห่งการทดสอบพวกนี้นี่เผาไฟนะครับ มันก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ทองคำเนี่ยไม่ว่าจะเผาไฟให้มันเหลวนะมันก็ยังเป็นทองคำอยู่ถูกไหมครับนะ เพชร เผาไฟมันแตกไหม มันมันกลายเป็นธาตุอื่นได้ไหมไม่ได้ไหมครับเพชรพลอยทองคำเงินก็เหมือนกัน นะครับยิ่งเผาเนี่ยมันยิ่งบริสุทธิ์ มันเอาขี้แร่ออกถูกไหมครับพวกนี้ เป็นงานรับใช้ที่พระเจ้ายืนยันว่าคนเหล่านี้เขาจะได้ บำเหน็จ คนเหล่านี้ ที่ได้พระเจ้าได้ไถ่ไว้แล้ว นะครับ ถ้าเขาได้รับการไถ่จากพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว การรับใช้ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ส่วนอีกแบบหนึ่งครับ ก็คือ ไม้หญ้าแห้งและฟาง งานรับใช้นะครับ ตามกำลังของเราเอง แรงจูงใจที่ผิด ก็จะถูกไฟไหม้ ผมอยากจะบอกสรุปสั้นๆบอกว่างานรับใช้ที่มีเป็นที่มี God Center เนี่ย God Center พี่น้องรู้จักใช่ไหมครับมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางเนี่ย แรงจูงใจของเราเนี่ยเพื่องานของพระเจ้าแรงจูงใจเนี่ยไม่ใช่เพื่อยกย่องตัวเองแรงจูงใจไม่ใช่เพื่อตัวเองแรงจูงใจที่ไม่ใช่ผลประโยชน์ของตัวเองนั่นแหละครับคืองานรับใช้ที่จะเป็น อะไรนะ เพชรพลอยเงินทองแล้วก็ทองคำ แต่งานรับใช้ที่ self center เนี่ยหรือ I center เนี่ย มันเป็นการรับใช้ที่เพื่อตัวเองไอ้พวกนั้นน่ะจะถูกเผาไหม้ไป เพราะฉะนั้น ทัศนคติตรงนี้สำคัญแรงจูงใจตัวนี้สำคัญว่า เรารับใช้แบบ God Center หรือเราใช้แบบ I Center ถ้าเรารับใช้แบบ I Center นะสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือว่าเราจะขัดแย้งกันเสมอเพราะว่าฉันก็เป็นตัวฉันคุณก็เป็นตัวคุณเราต่างคนต่างก็มีตัวตนเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรารับใช้ไปเนี่ยเราไม่ใช่ God Center มันไม่มองพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับก็คือว่าเราจะขัดแย้งกันเสมอ เราจะไม่ให้อภัยกันเราไม่มีวันที่จะรักกันได้ เพราะว่าเรามาจากคนละที่คนละทางใช่ไหมครับเรามาจากคนละ background คนละเบื้องหลัง เรามาจากวัฒนธรรมที่อาจจะต่างกันก็ได้คนละแต่ละบ้านมีแต่ละครอบครัวนี่มีวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกันถูกไหมครับมีหลักคิดวิธีคิดไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเราเปลี่ยนตัวเองนะครับให้เหมือนพระเยซู นะครับเราเดินเข้าหาพระเยซู เราฟังพระเยซูเรามี God Center แน่นอนครับความขัดแย้งก็ลดลงลดลงเรื่อยๆยิ่งยับยิ่งรับใช้ยิ่งหวานชื่นยิ่งรับใช้ยิ่งเข้าใจกัน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่มันจะกระทบนะครับการกับการปูนบำเหน็จ เราจะได้รับการปูนบำเหน็จหรือไม่นั้นอยู่ที่การรับใช้ของเรามันเป็น God Center หรือไม่ ประการที่สามนะครับ การพิพากษานั้นเท่าเทียมเป็นกลางและยุติธรรม ในพระคัมภีร์บทเปโตรบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดนะครับเห็นชัดเลยครับว่าพระเจ้าของเราเนี่ยพระองค์ไม่ลำเอียง ทรงเป็นผู้พิพากษา อย่างไม่มีอะไรครับอคติ ตามการกระทำของแต่ละคนกับพวกเราทุกๆคนนี่แหละครับ มีวันหนึ่งเนี่ยเราต้องยืนรายงานตัวต่อหน้าพระเจ้าใช่ไหม และเราก็จะรับการพิพากษาการปูนบำเหน็จเราจะได้บำเหน็จหรือไม่ได้บำเหน็จนี่แหละครับอยู่ตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำเพื่อใครทำเพื่อตัวเองเหรอก็กลายเป็นไม้ยะแห้งฟาง ถ้าทำเพื่อพระเจ้าเหรอก็กลายเป็นทองคำเงินและเพชรพลอย นะครับแล้วมันพิสูจน์อะไรครับพิสูจน์ด้วยไฟครับ ไฟเนี่ยนะครับมีความหมายสองอย่างก็คือว่า ไฟซึ่งหมายถึงการพิพากษาจากพระเจ้า นะครับไฟเนี่ยในโลกนี้เนี่ย ยังหมายถึงความลำบาก ที่รออยู่ในการรับใช้ ความลำบากเนี่ยมันพิสูจน์ว่า คุณทำไปเพื่อใคร ทำเพราะอะไรแรงจูงใจของเรา ทำไปทำไม เมื่อแรงจูงใจของเราอยู่ที่พระเจ้านะครับ เราก็จะไม่เหน็ดเหนื่อยเจอความลำบากอุปสรรคต่างๆเราก็ไม่ย่อท้อ เพราะฉะนั้นอยากจะหนุนใจนะครับ หลายๆครั้งทีเดียวคนที่เล่นดนตรีเนี่ยจะเข้าใจ ต้องฝึกฝนมากต้องซ้อมใช่ไหมครับต้องใช้เวลามาก การนำกลุ่มแคร์การสร้างสาวก นะครับที่อาจารย์เทียงเนี่ยพยายามที่ให้พวกเราเนี่ยได้เข้าไปสู่กระบวนการเหล่านี้ ถามว่าสร้างคนเนี่ยยากไหมยาก สร้างคนเนี่ยต้องใช้เวลามากไหมมาก สร้างคนเนี่ยต้องเสียใจ นะครับมากกับคนที่ เรากำลังสร้างเขา เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ เป็นดั่งใจของเราแต่เราก็ต้องให้อภัยเราต้องรักเขาเราต้องใช้เวลาทุ่มเทกับเขา นะครับถ้าไม่ใช้เวลาไม่มีใจเนี่ยนะครับสาวกไม่เกิดเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยจะต้องอยู่ในกระบวนการตรงนี้ เพราะว่าเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้าปุ๊บเนี่ยเราจะเชื่อฟังพระบัญชาของพระเจ้าก็คือการสร้างสาวก ฉะนั้นเอง งานที่สร้างสาวกนั้นมันเป็นงานที่มีคุณค่านิรันดร์ มันก็คือการประกาศการเลี้ยงดูและทำให้คนติดตามพระเยซูเป็นสาวกของพระเจ้า เพราะฉะนั้นพี่น้องครับผมอยากจะหนุนใจตรงนี้นะครับว่าถ้าเรา รู้ว่าเท่าเทียมกันนะครับไม่มีใครได้เปรียบเพราะพระเจ้าของเราไม่มีอคติ พระเจ้าของเรายุติธรรมเสมอพระเจ้าของเราเป็นกลางเสมอ นะครับ เอาละครับ ขอเราดูหน้าต่อถัดไปนะครับ พระเจ้าของเรานั้นไม่ลำเอียง นะครับกิจการบทที่สี่ สิบข้อสามสิบสี่ สามสิบห้าครับแล้วเปโตรจึงกล่าวว่าข้าพเจ้าเห็นจริงว่าพระเจ้าไม่ทรงลำเอียง นะพระเจ้าไม่ทรงลำเอียงเลย ทุกคนทุกชนชาติที่เกรงกลัวพระองค์และประพฤติตามชอบธรรมก็เป็นที่ชอบพระทัยพระองค์ เราเห็นว่า ความเท่าเทียมกันในสายพระเนตรของพระเจ้าพวกเราเนี่ยนะยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าเนี่ยพวกเราเท่าเทียมกัน แม้กระทั่งผมหรือใครก็ตามที่เป็นผู้นำคริสตจักร ในสายพระเนตรของพระเจ้านั้นเท่าเทียมกันหมด แต่พวกเราต่างหากที่สอนนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าเราจะได้รับการตรวจสอบพิพากษามากกว่าคนอื่นถึงสองเท่า เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเมื่อเราเป็นสาวกนะเมื่อเราสอนคนอื่นนะแน่นอนครับชีวิตของเราเนี่ย ต้องถูกสอนได้ ถูกสอนได้ชีวิตของเราเนี่ยต้องพร้อมที่จะกลับใจใหม่ได้ตลอดเวลา ต้องพร้อมที่จะ เชื่อฟังพระเจ้า ให้มากขึ้นมากขึ้นเชื่อฟังแบบสุดๆต้องพร้อมอย่างนั้น นี่คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการพิพากษา นะครับ